เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับชายคนนี้ไม่ว่าใครก็เอาเขาไม่ลงคนในคุกจะลุมเขากี่คนเขาก็ไม่เคยถอยพอออกมาได้เขาก็สร้างเรื่องทันทีเป้าหมายของเขาก็คือจัดการพวกหน่วยพิเศษฉลองวันคริสต์มาสแต่ก่อนหน้านี้พี่เขาก็ไม่ได้โหดแบบนี้นะเป็นวัยรุ่นธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตเน้นสุดไปวันๆสู้ใครเขาก็ไม่ค่อยได้โดนกระทืบอย่างเดียวแต่ก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เขาต้องฝึกตัวเองเพื่อออกมาล้างแค้นและหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนก็เพราะว่าตำรวจหำไม่แข็งคนหนึ่งมาสร้างเรื่องเอาไว้แล้วการแก้แค้นของเขาครั้งนี้จะเป็นยังไงเลยคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องมาละถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ในคุกคนที่ชื่ออันเวิร์ดเขาก็กำลังมีเรื่องอยู่ไอ้คนที่มาตีเขาก็เป็นพวกขาใหญ่ในคุกตอนแรกเขาก็ไม่ค่อยอยากจะตีไอ้พวกนี้เท่าไหร่แต่ว่าไอ้หัวหน้าแก๊งเนี่ยดันมาหาเรื่องเขาลูกน้องเข้ามาแต่ละคนพี่เขาก็โยนเป็นขยะเลยพอมาเจอหัวหน้าแก๊งก็ต่อยไปเถอะต่อยยังไงพี่เขาก็ไม่เจ็บแล้วเรื่องทั้งหมดมันก็ไม่ได้มีอะไรเลยไอ้ตัวหัวหน้าแก๊งก็ดันอยากได้กำไลข้อมือของเขาพออยากได้ก็ให้ลูกน้องไปขโมยมาก็เลยโดนกระทืบแบบเนี้ยกำไลข้อมือนี้ก็เป็นของเมียสุดรักของเขาเองเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ยี่สิบสี่ธันวาที่นี่ก็เป็นร้านอาหารแห่งหนึ่งผู้ชายคนนี้เขาก็เป็นถึงสารวัตรของสถานีตำรวจเขาก็ทำงานมั่งไม่ทำงานมั่งส่วนใหญ่เขาก็นั่งหลอนยาอย่างเดียวตอนนี้เขาก็มานั่งคุยกับเจ้าของร้านอาหารร้านหนึ่งคุยไปคุยมายิงเจ้าของร้านแม่งซะงั้นลูกน้องที่เฝ้าอยู่หน้าร้านก็ว่าและสารวัตรออกไปเจอใครก็ไปยิงเขาทุกทีสารวัตรก็สั่งให้ลูกน้องเช็คหน่อยดิว่ามันตายหรือยังพอยังไม่ตายก็ซ้ำไปอีกเม็ดหนึ่งนิ่งไปเลยอ๋ออย่าลืมเอาปืนที่เรายึดได้เมื่อวานยัดใส่มือมันด้วยแล้วก็เช็ดลายนิ้วมือให้เรียบร้อยด้วยนะเหลือแค่ลายนิ้วมือของมันก็พอพอเสร็จธุระที่นี่ก็มีผู้ชายคนนึงโทรมาหาเขาใครก็ไม่รู้โทรมาบอกเขาว่าจะแจ้งเหตุฆาตกรรมสารวัตรเขาก็บอกว่าให้ไปแจ้งที่โรงพักนู่นดิแต่ตอนนี้มันยังไม่เกิดขึ้นไงเดี๋ยวเขาจะฆ่าคนอีกไม่นานเนี่ยโทรมาแกล้งอะไรเนี่ยวันนี้วันคริสต์มาสนะเว้ยไม่ใช่วันโกหกเดือนเมษาคืนนี้สารวัตรได้สนุกทั้งคืนแน่นอนเพราะงั้นสุขสันต์วันอายันสารวัตรก็เดาว่ามีคนโทรมาแกล้งแน่นอนคนที่โทรมาหาสารวัตรก็คืออันเวิร์ดตอนนี้เขาก็ออกมาจากคุกเรียบร้อยออกมาได้เขาก็อยากล้างแค้นเลยแต่ไม่รู้จะล้างแค้นใครทีนี้พักเรื่องสารวัตรกับอันเวิร์ดไปก่อนมาดูครอบครัวนี้กันบ้างเป็นครอบครัวของไมเคิลทางครอบครัวของไมเคิลก็กำลังฉลองวันคริสต์มาสกันอยู่ทุกคนในครอบครัวก็อิจฉากันหมดหน้าตาก็ดีการงานก็ดีแฟนก็สวยอีกแฟนของไมเคิลก็ชื่อว่าเทริซ่าทั้งสองคนก็กำลังจะแต่งงานกันแต่ดูจากสีหน้าว่าที่ภรรยาและดูแล้วไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ไมเคิลเขาก็เหมือนรู้อยู่แล้วว่าเมียเขาน่าจะมีคนอื่นพอแอบไปดูโทรศัพท์ก็ชัดเลยนี่ผัวใหม่จะมารับไปอยู่ด้วยคืนนี้เลยเหรอไมเคิลก็กล่าวว่าจะเคลียร์ตรงนี้เดี๋ยวนี้เลยแต่ลูกน้องของเขาก็มาตามบอกให้ไปทำคดีถ้างั้นเมียเดี๋ยวค่อยมาคุยเดี๋ยวไปทำงานก่อนลูกน้องก็บอกว่าตอนนี้มีเหตุฆาตกรรมเหมือนคนร้ายจะใช้ของแข็งทุบหัวเหยื่อแล้วก็ชิงทรัพย์ตอนนี้กำลังเช็คอยู่ว่ามีรายการทรัพย์สินอะไรบ้างที่หายไป พอไมเคิลมาดูที่เกิดเหตุดูยังไงเป็นการชิงทรัพย์วะจับห้อยหัวขนาดนี้เหมือนเป็นการประกาศอะไรสักอย่างหนึ่งอะและคนที่ตายเขาก็มีชื่อว่าวิกเตอร์เป็นรองผู้กำกับหัวหน้าหน่วยพิเศษและคนที่ตายเนี่ยก็คือเพื่อนของไมเคิลเองทางเจ้าหน้าที่ก็บอกอีกว่าจากที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุเหมือนไม่ใช่ฝีมือของคนคนเดียวเหมือนมันมากันเป็นแก๊งแล้วมาลุมยังไงก็ไม่รู้สารวัตรเองก็อยู่ที่นี่ด้วยเขาก็บอกเลยว่ามั่วแล้วทั้งหมดเนี่ยเป็นฝีมือแค่คนคนเดียวนี่ขนาดเพื่อนตายนี่ก็ยังอุตส่าห์พูดให้พวกตัวเองดูดีอีกนะคือจะบอกว่าต้องใช้หลายคนว่างั้นถึงจะเอาตำรวจหน่วยพิเศษลงสารวัตรเนี่ยเขาก็ประจำอยู่ที่สถานีแต่ว่าไมเคิลเนี่ยเขาก็เป็นหัวหน้าหน่วยพิเศษซึ่งคนที่ตายก็เป็นรองหัวหน้าแล้วก็เป็นเพื่อนของเขาเองสารวัตรมาทำอะไรที่นี่เนี่ยคดีนี้เป็นคดีของหน่วยงานเขาไม่ใช่เหรอเขาก็แค่มาเดินเล่นหลังกินข้าวเองอย่าคิดมากดิก่อนหน้านี้ฆาตกรมันโทรมาบอกเขาว่ามันจะลงมือก็ไม่นึกว่ามันจะทำจริงเขาก็เลยจะมาดูว่ามันทำเล่นๆหรือว่ามันท้าทายเราพอมาเห็นกับตาแบบนี้มันมาหาเรื่องนี่หว่าและเขาก็เป็นตำรวจที่ชอบคนร้ายแบบนี้ซะด้วยเอางี้นะสารวัตรคนในวงการเนี่ยเขารู้ดีว่าสารวัตรชอบมอบความยุติธรรมแบบทันทีเลยแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องของหน่วยงานเขาปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการดีกว่าโอ้โหเด็กเพิ่งเข้าวงการกูจะบอกอะไรให้นะดูสถานที่เกิดเหตุดีๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นคนร้ายมันไม่ได้มาฆาตกรรมอย่างเดียวแต่เป้าหมายของมันคือทำให้เหยื่อกลัวและกลายเป็นศพแบบเนี้ยคนที่ทำแบบนี้ได้คือคนที่ไม่เหลืออะไรแล้วในชีวิตเพราะงั้นการล้างแค้นครั้งนี้มันยังไม่จบและคนที่ลงมือครั้งนี้ก็คืออันเวิร์ดนี่แหละเขาก็บุกมาตืบตำรวจที่ชื่อวิกเตอร์โดยเฉพาะและหลังจากที่เขาจัดการวิกเตอร์ได้เขาก็คลายปมกำไลข้อมือออกปมหนึ่งก็อย่างที่รู้ว่ากำไลข้อมือเนี่ยเป็นกำไลของเมียเขาเองย้อนกลับไปเมื่อห้าปีก่อนผู้หญิงคนนี้เธอก็มีชื่อว่าซาร่าตอนนี้เธอก็ตัดสินใจไม่เอาอะไรแล้วชีวิตเน้นสุดอย่างเดียวโทรศัพท์ MacBook เธอก็ยกให้ขอทานตาบอดซะใจดีนะแต่ว่าลุงแกจะเอาไปใช้ไงเนี่ยและในช่วงนั้นเองอันเวิร์ดเขาก็คิดแบบเดียวกันเลยเขาก็ไม่เอาอะไรแล้วชีวิตเน้นสุดดีกว่าและระหว่างที่ทั้งสองคนนี้กำลังใช้ชีวิตให้สุดอยู่ทั้งคู่ก็บังเอิญมาเจอกันในงานปาร์ตี้ที่หนึ่งยังไม่ทันได้คุยตำรวจลงพอดีวิ่งหนีกันทั้งงานซาร่าก็ไม่ค่อยเข้าใจเขาวิ่งหนีอะไรกันอันเวิร์ดเนี่ยรู้งานเขาก็วิ่งหนีก่อนดีกว่าพอเห็นคนอื่นวิ่งซาร่าเธอก็หนีด้วยดีกว่าและแม่หนูคนนี้ก็ไม่ธรรมดาหนีมาถูกคนซะด้วยซาร่าก็ยื่นจนเมื่อยและนั่นเขามัวแต่ดูอะไรก็ไม่รู้กว่าจะหนีไปด้วยกันได้เกือบโดนตำรวจจับซาร่าก็อยากรู้ว่านี่เขาหนีกันทำไมอ่ะก็คงมาจับพวกขายยาพวกเสพยาเนี่ยแหละงานแบบเนี้ยแล้วแต่จะสรรหาเลยมีหมดเธอก็เพิ่งรู้ว่าเนี่ยมีแบบนี้ด้วยถ้างั้นพาเธอไปที่อื่นหน่อยดิแถวนี้คงไม่ได้มีแค่งานเดียวใช่ไหมซาร่าก็ไล่ถามนักท่องเที่ยวแถวนั้นดูว่ามีที่ไหนอีกพอมาถึงที่ปาร์ตี้ตรงนี้ลองดูดิว่าจะมีไหมอันเวิร์ดก็งงๆนี่มาหาอะไรเนี่ยของดีประจำงานไงมันต้องมีคนขายบ้างแหละดูท่าทางเอาจริงไว้อันเวิร์ดเขาก็ช่วยหาให้ก็ลองคุยกับคนในงานดูว่ามีใครพอจะรู้แหล่งบ้างไหมทีนี้ก็วุ่นหาของให้สาวสาวอยากโดนทางสาวก็มองดูเอ๊ะกูหาเองดีกว่าหันไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งท่าทางน่าจะสุดในชีวิตเหมือนกันเว้ยเจ๊แกก็หลอกโดยาพาราผู้ชายมาได้สองเม็ดได้ของฟรีมาละฉ่ำและคืนนี้กำลังเก็บเลยหันไปเจอซาร่ายืนยิ้มให้แม่หนูอยากได้แล้วมานี่สิผู้หญิงคนนี้เธอก็มีชื่อว่าเจสพอคุยกับซาร่าก็ถูกใจ ซาร่าก็บอกตามตรงเลยว่าตอนนี้ตามหาพาราสักเม็ดสองเม็ดมีไหมอันเวิร์ดเขาก็เดินเข้ามาคุยพอดีนี่มาด้วยกันผัวปะเนี่ยเอางี้ถามใหม่ชั่วคราวหรือว่าถาวรดูทรงแล้วน่าจะชั่วคราวแหละตอบถูกใจเจ๊แบบนี้เอาพาราไปเลยสองเม็ดเจ๊เขาก็ใจดีให้ฟรีไม่คิดตังค์อันเวิร์ดเขาก็ส่องดูไอ้ตัวนี้มันของแรงนะเนี่ยเอาสักครึ่งเม็ดก็พอเต็มเม็ดเดี๋ยวหนักเกินห้ามไม่ทันและซาร่าก็สายสุดซะด้วยเม็ดหนึ่งเต็มๆเลยสรุปคืนนั้นทั้งสองคนก็จัดไปคนละเม็ดและหลังจากที่สองคนนี้ได้เพลิดเพลินกันทั้งคืนอันเวิร์ดเขาก็เห็นซาร่าแก้ปมกำไลข้อมือตัวเองอยู่ไอ้ปมกำไลข้อมือเนี่ยก็จะเป็นตัวสื่อว่าถ้าเธอได้ทำอะไรที่สุดในชีวิตเธอจะแก้ออกหนึ่งปมอย่างเมื่อคืนนี้ก็สุดเลยไม่เคยนอนกับคนแปลกหน้ามาก่อนแล้วก็ไม่เคยกินยาพาราด้วยซาร่าเธอก็กะจะไปแล้วเมื่อคืนสุดมากเดี๋ยวไปสุดที่อื่นต่อแต่ทางเนี่ยเหมือนติดใจจะขอเบอร์ไว้ซาร่าก็บอกว่าไม่มีโทรศัพท์กลับมาที่ช่วงปัจจุบันหลังจากที่เขาจัดการตำรวจที่ชื่อวิกเตอร์เสร็จเขาก็มายืนตาลอยคิดถึงเมียเขาอยู่ตรงนี้จากนั้นไม่นานเจ๊เธอขับรถเอาของมาให้ไมเคิลเองเขาก็ได้ผลชันสูตรของวิกเตอร์หนึ่งสาเหตุที่วิกเตอร์ตายก็เพราะว่าได้รับยาเกินขนาดไอยาตัวนี้แก๊งค้ายาไนจีเรียก็เป็นคนนำเข้ามาทางไมเคิลก็จับผู้ค้าได้คนหนึ่งกำลังสอบสวนอยู่ผู้ค้ารายนี้ก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่ได้ขายให้ใครเลยเห็นแบบนี้เขาเป็นนักศึกษาเนี่ยดูวีซ่าของเขาดินี่ก็กำลังฉลองคริสต์มาสอยู่เรียกเข้ามาทำไมถ้ามันอ้างตัวเป็นนักศึกษาแบบนี้ออกไปจากห้องให้หมดก่อนไปสารวัตรจะทำอะไรจะยิงเขาเหรอแบบนี้มันผิดหลักมนุษยชนนะเว้ยปืนไม่ได้มีไว้ยิงอย่างเดียวใช้เป็นค้อนก็ได้นี่ไมเคิลเขาก็ทนดูไม่ได้สารวัตรแม่งเอาอีกแล้วพอไปห้ามสั่งให้สารวัตรทำตามระบบจะให้เขาทำยังไงขอร้องมันดีๆแล้วมันจะยอมพูดไหมคนแบบนี้มันก็มีแค่วิธีนี้เท่านั้นน่ะไมเคิลเขาก็ชักปืนมาขู่สารวัตรก็กลัวที่ไหนแน่จริงก็ยิงดิแหมอย่างดีที่ปืนไม่มีลูกทางพ่อค้ายาก็ไม่เล่นไงพวกนี้ละมีผู้หญิงคนนึงถักผม dreadlock มาขอซื้อยาจากเขาเองผู้หญิงคนนั้นก็มีรอยสักทั้งตัวเลยไมเคิลก็สั่งให้ลูกน้องค้นหาตามกลุ่มฮิปปี้ดูทางสารวัตรเขาก็ติดใจอยู่ไอ้ที่ยิงเมื่อกี้ไมเคิลรู้ใช่ไหมว่าปืนเขาไม่มีลูกไม่รู้หรอกก็คุณสั่งให้ยิงเขาก็ลองยิงดูสุดยอดเลยสมก็เป็นหัวหน้าหน่วยพิเศษเลยนี่เพื่อนของคุณก็โดนไปแล้วคนหนึ่งนี่ไมเคิลรู้ไหมว่าก่อนหน้านี้เพื่อนของคุณไปทำอะไรเอาไว้เขาก็ไม่รู้หรอกเขารู้แค่ว่าต้องหาคนร้ายให้เจอส่วนทางอันเวิร์ดอยู่ๆเขาก็โทรมาหาสารวัตรต่อให้จับคนขายยาไปก็ตามหาเขาไม่เจอหรอกแล้วที่โทรมาเขาจะบอกว่าเขาต้องการล่าตำรวจอีกคนหนึ่งสุขสันต์วันอายันนะสารวัตรทางทีมก็จับสัญญาณโทรศัพท์ได้ไอ้ที่คนร้ายโทรมาเป็นพื้นที่จัดงานคริสต์มาสพอดีเลยเบาะแสเดียวที่ทางตำรวจมีก็คือคนร้ายใส่ฮู้สีแดงทีนี้ทั้งสารวัตรทั้งไมเคิลก็แห่กันไปที่งานและตำรวจที่อยู่ในงานนี้เขาก็มีชื่อว่านิตินเลิกงานมาเขาก็กะว่าจะมาเที่ยวกับลูกเมียแต่อยู่เขาก็โดนลากเข้าไปในซอยบทเดิมเลยมึงรู้ไหมกูเป็นใครนี่เขาเป็นตำรวจหน่วยพิเศษนะเว้ยอันเวิร์ดเขาก็ถามว่าแล้วจำได้ไหมว่ากูเป็นใครนิตินเขาก็จำหน้าได้แล้วกูหนีดีกว่าแต่หนียังไงก็หนีไม่รอดทั้งแขนทั้งขาก็หักเป็นกิ่งไม้เลยและสุดท้ายก็ปิดด้วยการฉีดยาให้และทางสารวัตรเองที่กำลังตามหาตัวคนร้ายอยู่เขาเห็นว่าหมาตัวเนี้ยมันเห่าไม่หยุดพอวิ่งไปดูก็ไม่ทันสารวัตรเขาก็ได้เห็นหน้าอันเวิร์ดนิดนึงพอวิ่งตามมานั่นไงกูว่าแล้วทำไมมันใส่ฮู้ดแดงซานตาคลอสเต้นกันมาสิบคนและคนร้ายมันอยู่ในนี้ไหมเนี่ยแต่แทนที่จะเดินให้เลยไปสักหน่อยพี่เขาก็รีบถอดหน้ากากจังเลยพอเคลียร์คู่อริเสร็จก็คลายปมได้ปมหนึ่ง ย้อนกลับไปเมื่อห้าปีที่แล้วอีกรอบตอนนั้นซาร่าเธอก็กล่าวว่าจะแยกทางกับอันเวิร์ดรอบนี้เธอก็มาเที่ยวป่าแต่ก็มาเจออันเวิร์ดพอดีอันเวิร์ดเขาแอบตามมาแต่ทำบังเอิญเหมือนมาเจอกันที่นี่เขาก็ลองคิดๆดูละไอ้เรื่องกำไลข้อมือของซาร่าเรามาช่วยกันเคลียร์ไหมทีนี้ก็กลายเป็นว่าสองคนนี้ก็ไปสุดด้วยกันทั้งคู่หลังจากที่สุดอยู่ที่เมืองนี้อยู่พักหนึ่งตอนงานปาร์ตี้อยู่ๆเจซี่เพื่อนของทั้งสองคนอยู่ๆก็ร่วงลงไปเฉยเลยเธอก็พยายามบอกให้ทั้งสองคนฉีดยาให้เธอทีพอได้ยาตัวนี้เข้าไปก็อาการดีขึ้นทั้งคู่ก็มาเยี่ยมเจซี่ที่โรงพยาบาลนี่เจซี่เธอก็ใช้ชีวิตสุดไปปะเนี่ยถึงขนาดพกยาตัวแก้อาการเสพเกินขนาดก็เธออยู่คนเดียวก็ต้องพึ่งตัวเองดิแล้วนี่เจซี่ไม่มีเพื่อนอยู่ที่นี่มั่งเลยเหรอเธอก็บอกว่าไม่มีหรอกก็อยู่ที่นี่มาคนเดียวสักพักหนึ่งแหละแล้วคนที่หัวโล้นๆที่อยู่ด้วยกันบ่อยๆอ่ะเจเธอก็บอกเลยว่าคนนั้นน่ะลูกค้าเธอเองตอนแรกเธอกะว่าจะใช้ชีวิตแบบสุดเหมือนทั้งสองคนเนี่ยแหละแต่พอไปๆมาๆมันเริ่มติดยาจนกลับไปเป็นแบบเดิมไม่ได้พอเงินใกล้หมดเธอก็เลยเริ่มขายตัวจากนั้นก็ใช้ชีวิตที่นี่อยู่ยาวเลยกลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบันหลังจากที่อันเวิร์ดเขาหนีไปได้ทางสารวัตรเขาก็เริ่มสงสัยแล้วว่าไอ้ทีมเนี่ยไปสร้างเรื่องอะไรมาแล้วทำไมคนร้ายมันต้องเจาะจงเป็นวันคริสต์มาสด้วยและจากที่สืบดูคนที่ตายเนี่ยมีสองคนแล้วก็เกี่ยวข้องกับไมเคิลทุกคนซึ่งในวันคริสต์มาสทีมของไมเคิลไม่เคยทำคดีไหนเลยมีอยู่แค่คดีเดียวเมื่อห้าปีก่อนไอคนที่ชื่ออันเวิร์ดเนี่ยถูกจับข้อหายาเสพติดทีมของไมเคิลก็เป็นคนจับเองแล้วตั้งแต่อันเวิร์ดเขาติดคุกก็มีแค่คนคนเดียวที่มาเยี่ยมคนที่มาเยี่ยมเนี่ยเธอก็มีชื่อว่าเจสซี่สารวัตรเขาก็มีลางสังหรณ์ว่าจะใช่ฝีมือไอ้สองคนนี้ไหมทางด้านไมเคิลเขาก็มาเคลียร์พวกนักข่าวอยู่เขาก็บอกให้นักข่าวไม่ต้องถ่ายรูปค่อยให้สัมภาษณ์วันอื่นและเขาก็สั่งให้ลูกน้องไปยึดกล้องนักข่าวมานักข่าวก็ด่าสวนมาเก่งกับประชาชนนี่หว่าพวกเขาไม่ใช่เมียที่บ้านนะเว้ยไม่ต้องมาเก่งด้วยหรอกไม่รู้คำพูดนี้ไปจี้ปมอะไรไมเคิลเขาไมเคิลเขาก็เดินไปลากนักข่าวมากระทืบเลยสารวัตรก็เข้ามาห้ามเป็นไรเนี่ยคุมสติหน่อยดิเขาโมโหแทนเพื่อนของเขาไปหน่อยจะมาเที่ยวครอบครัวได้แท้ดันมาโดนฆ่าซะอย่างนั้นจากนั้นลูกน้องของไมเคิลก็เดินมาบอกว่าเพื่อนของท่านอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าชาคาบเขาน่าจะอยู่ที่สนามบอลและคนที่ชื่อว่าชาคาบคนนี้ก็เป็นตำรวจแก๊งเดียวกับไมเคิลเลยและดูเหมือนว่าอันเวิร์ดเองเขาก็จะเล็งคนในแก๊งของไมเคิลทั้งหมดตอนนี้เขาก็ตามมาที่สนามบอลแล้วชาคาบก็หันมาถามอันเวิร์ดคิดว่าไม่รู้เลยไงว่าจะมาที่นี่เขากล่าวไว้แล้วว่ามึงต้องมาล้างแค้นแน่ๆและอยู่ไฟก็ดับหลังจากนั้นก็มั่วเลยลูกน้องที่เตรียมมาก็สู้ไอ้นี่ไม่ได้สักคนและตำรวจที่ชื่อชาคาบก็เป็นอีกคนหนึ่งที่โดนจัดการและก่อนที่อันเวิร์ดจะหนีรอบนี้สารวัตรเขาก็รู้ทันเขาก็กล่าวไว้แล้วว่าต้องมาอยู่ทางใต้ดินแน่ๆสารวัตรเขาก็ต่อยอันเวิร์ดอยู่พักหนึ่งอันเวิร์ดเขาก็ไม่ได้สู้อะไรเลยแล้วก็ไม่ได้มีท่าทางเหมือนจะหนีจากสารวัตรด้วยและส่วนทางด้านเจสซี่อยู่ๆไมเคิลก็รู้ที่อยู่ของเธอได้ไงก็ไม่รู้พอเจสซี่เห็นว่าไมเคิลมาเธอก็รีบเผาที่นี่ทิ้งให้หมดไมเคิลเขาก็เพิ่งเห็นว่าไอ้พวกนี้มันเตรียมแผนมาขนาดนี้เลยเนี่ยทางด้านสารวัตรถ้าเป็นตาม step ของเขาตามปกติจับคนร้ายได้ปุ๊บไม่ส่งขึ้นศาลแน่นอนยิงทิ้งตลอดเลยตอนแรกเขาก็กะจะยิงอยู่แล้วเหมือนมันวางแผนเอาไว้บอลจบผู้ชมก็เดินออกมาพอดี สารวัตรเขาก็คิดแล้วว่าไอ้นี่มันต้องหนีแน่ๆเลยแต่ว่าอันเวิร์ดเขาก็ไม่หนีเขาก็รอมอบตัวอยู่เกิดมาไม่เคยเจออาชญากรแบบนี้เลยกูจะยิงทิ้งที่นี่เลยก็ไม่ได้ทั้งทีมก็มากันครบอีกและดูเหมือนว่ามันจะวางแผนอะไรไว้อีกเขาก็ไม่เข้าใจเลยว่ามันยอมไม่ถูกจับทำไมวะแต่คิดไปคิดมาสารวัตรเขาก็คุ้นหน้าไอ้นี่ยังไงก็ไม่รู้เหมือนเขาเคยเจอมันที่ไหนมาก่อนย้อนกลับไปเมื่อห้าปีที่แล้วอีกรอบหนึ่งซาร่าเธอก็ยังคงใช้ชีวิตสุดเหมือนเดิมแต่ว่าดันสุดไปหน่อยแล้วก็ท้องจริงเลยซาร่าเธอก็นั่งคิดอยู่พักนึงจะบอกอันเวิร์ดดีไหมวะระหว่างที่นั่งคิดเรื่องตัวเองก็มีเด็กผู้หญิงคนนึงมาเที่ยวในงานพอดีเด็กคนนี้ก็ชื่อวานีอายุสิบห้าเธอเองก็อยากสุดเหมือนกันพ่อของเธอก็คือสารวัตรเองในช่วงนั้นสารวัตรเขาก็ยังเป็นผู้เป็นคนอยู่ตอนนั้นกฎระเบียบมีกี่ข้อกี่ข้อเขาก็ทำตามหมดแต่ที่หนักใจช่วงนี้ก็คือลูกสาวพูดอะไรก็ไม่ฟังรั้นพ่อตลอดทางลูกน้องก็คะยั้นคะยอตอนนี้เรารู้แล้วว่าพ่อค้ายามันอยู่ที่ไหนเรื่องลูกค่อยเคลียร์งั้นไปจับไปตัวพ่อค้ายาก่อนทางด้านซาร่าพอได้คุยกับอันเวิร์ดเธอก็บอกเลยว่าเธอท้องพอรู้เรื่องนี้อันเวิร์ดเขาก็หน้าเจื่อนเดี๋ยวค่อยคิดทีหลังก็ได้ว่าจะเอาไงต่อตอนนี้เราสองคนไปหาข้าวกินก่อนดีกว่าแต่พอตอนที่จะไปหาข้าวกินทางสารวัตรเขาก็มาที่งานพอดีพอพ่อค้ายาเห็นว่าตำรวจมาก็เลยจับซาร่าเป็นตัวประกันเอาไว้คุยไปคุยมาสุดท้ายก็ยิงกันโชคดีที่ซาร่าไม่ได้เป็นอะไรส่วนพ่อค้ายาก็โดนวิสามัญแต่คนที่โดนลูกหลงเนี่ยดันเป็นลูกของสารวัตรพอดีสารวัตรเขาก็ตกใจว่าลูกตัวเองมาอยู่ที่นี่ได้ไงลูกของสารวัตรก็ดันมาตายเพราะว่าโดนลูกหลงส่วนในพ่อค้ายาคนนี้ก็ไม่ได้โดนสารวัตรจับครั้งแรกนะนี่ครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วมั้งแล้วพอเหตุการณ์เนี่ยทำให้สารวัตรเสียผู้เสียคนไปเลยสารวัตรเขาก็ไม่เชื่อในระบบความยุติธรรมอะไรทั้งนั้นน่ะไอ้อาชญากรพวกนี้ก็ควรยิงตายให้หมดต่อให้ติดคุกไปออกมามันก็มาสร้างเรื่องเหมือนเดิมและส่วนทางด้านอันเวิร์ดกับซาร่าซาร่าเธอก็ตัดสินใจแล้วว่าเธอจะไม่ทำแท้งเดี๋ยวมันจะสุดเกินอันเวิร์ดเขาก็ไม่อยากมีภาระพ่อกับแม่เขายังไม่มีเลยจะให้มีลูกเนี่ยนะเขาก็เลยตัดสินใจหนีไปใช้ชีวิตแบบสุดเหมือนเดิมดีกว่าแต่พอเขาจะสุดเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้สนุกเหมือนเดิมทางด้านสารวัตรเองหลังจากที่ลูกสาวตายเขาก็สุดแบบหลุดโลกไปเลยทีนี้ใครที่เขาคิดว่าเป็นคนชั่วสมควรตายก็ตายหมดส่วนทางอันเวิร์ดพอสุดมากๆแล้วเริ่มไม่สนุกเขาก็กลับไปคุยกับเพื่อนซี้ของเขาคนหนึ่งเพื่อนของเขาคนนี้ก็เคยสุดเหมือนกันแล้วพอแต่งงานมีลูกมีเมียก็หยุดเหมือนเดิมหมดเลยเขาในคิดถึงชีวิตเมื่อก่อนจริงๆและแถมเมียเขานะบ่นแม่งทั้งวันไม่กินข้าวเย็นด้วยก็บ่นทำงานกลับดึกก็บ่นจับเขาไปตรวจสุขภาพทุกปีปีไหนผลตรวจไม่ดีก็ได้กินผักทั้งเดือนอันเวิร์ดเขาก็ถามว่าแล้วไม่เลิกซะละไม่ได้ดิเพื่อนเลิกไปเขาก็เป็นคนเล่ร่อนเหมือนเดิมดิตอนนี้มันก็ยังดีที่เขามีบ้านให้กลับทุกวันแล้วพอเห็นเพื่อนของเขาได้อยู่กับเมียอันเวิร์ดเขาก็ขอตัวก่อนเขาก็ขอไปอยู่บ้านของเขามั่งดีกว่าแต่ซาร่าบ้านอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เบอร์โทรศัพท์ก็ไม่มีเพราะงั้นอันเวิร์ดเขาก็เลยไปหาเจสซี่เจสซี่น่าจะเป็นคนเดียวที่รู้ว่าซาร่าอยู่ที่ไหนกลับมาที่ปัจจุบันตอนนี้อันเวิร์ดเขาก็โดนจับเรียบร้อยแต่ต่อให้ตำรวจจะรู้ว่าอันเวิร์ดเป็นคนร้ายก็จริงแต่หลักฐานที่บอกว่าเขาเป็นคนลงมือทำกลับไม่มีเลยที่กบดานของเจสซี่ก็ถูกเผาหมดถ้าเป็นแบบนี้ศาลจะอนุญาตให้เราคุมตัวอันเวิร์ดได้แค่สองวันสุดท้ายเราก็ต้องปล่อยเขาไปอยู่ดีแต่ถ้าอันเวิร์ดเขายอมสารภาพเองก็อีกเรื่องหนึ่งสารวัตรเขาก็ปวดหัวกับระบบเหลือเกินมันเล่นตำรวจไปสามคนเราทุกคนที่นี่ก็รู้กันหมดก็แค่ยิงมันทิ้งแค่นี้ก็จบแล้วเนี่ยทำไมสารวัตรดูรีบจังเลยเดี๋ยวยังไงมันก็ต้องสารภาพเชื่อเขาดินี่ยังจะรอคำสารภาพจากคนแบบนี้อีกเหรอมันวางแผนมาเป็นปีหลักฐานถึงไม่เหลือแบบนี้ไงและคิดว่าคนที่วางแผนเป็น ปีๆอยู่ๆมันจะมาสารภาพเนี่ยนะอยากคุยกับมันมากก็เชิญไปคุยกับมันเลยไมเคิลเขาก็ลองมาคุยดูย้อนกลับไปก่อนที่อันเวิร์ดเขาจะติดคุกตอนนั้นไมเคิลกับแก๊งเพื่อนอีกสามคนก็มาเล่นฟิตเนสกันไมเคิลก็ตั้งใจเล่นอย่างเดียวส่วนเพื่อนอีกสามคนก็เน้นคุยมากกว่าคนที่ชื่อวิกเตอร์เนี่ยเขาก็กำลังจะแต่งงานพอดีเพื่อนอีกสองคนก็ชวนไปเที่ยวเขารู้จักอยู่คนหนึ่งตัวท็อปเลยถ้าวิกเตอร์ได้ลองแล้วติดใจแน่นอนเผลอๆนะถ้าได้ตัวท็อปสอนเอาไปใช้กับเมียได้อีกเมียเองจะได้ไม่ล้อไงว่าติ๋มไงสามคนนี้ก็คุยเล่นไม่ได้มีอะไรหรอกแต่คนที่คิดจริงจังเนี่ยก็คือไมเคิลไมเคิลเขาก็มีปมอะไรไม่รู้เกี่ยวกับผู้หญิงเขาก็เป็นสุภาพบุรุษสุดๆเลยคือถ้าไม่แต่งงานก็จะไม่มีอะไรกับแฟนเด็ดขาดตอนแรกที่เทเลซ่าโดนไมเคิลปฏิเสธก็งงเหมือนกันอีกแค่สัปดาห์เดียวก็จะแต่งงานกันอยู่แล้วขอก่อนก็ไม่ได้แต่นึกไปนึกมาที่เพื่อนพูดก็น่าจะเป็นเรื่องจริงเขาก็ไม่มีประสบการณ์เลยกลัวเมียจะเบื่อไมเคิลก็เลยโทรหาเพื่อนตัวท็อปที่มึงว่านี่อยู่แถวไหนนะและตัวท็อปที่เพื่อนคุยกันก็คือเจสซี่เนี่ยแหละตอนนี้เจสซี่ก็มาอยู่ที่ห้องของตัวเองซาร่าเธอก็มาอยู่ด้วยซาร่าก็ขออยู่กับเจสซี่แป๊บนึงเธอก็กล่าวว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วแต่พอตอนที่เจสซี่ออกไปข้างนอกไมเคิลเขาก็มาที่นี่พอดีพอมาเจอกับซาร่าก็เข้าใจผิดว่าซาร่าเนี่ยขายตัวไมเคิลก็ไม่พูดไม่จามาถึงก็วางเงินอ่ะเริ่มเลยซาร่าก็ยังมึนอยู่นี่มาซื้ออะไรเหรอเพื่อนเขาก็เคยมาใช้บริการที่นี่บ่อยเอ้าเริ่มเลยเออคุณน่าจะเข้าใจผิดแล้วเธอไม่ได้ขายนะไมเคิลเขาเข้าใจว่าตัวท็อปเล่นตัวเพื่อเรียกเงินนี่ให้จะหมดเปล่าแล้วเนี่ยเอายังนี่ดูหน้าก็รู้แล้วว่าน่าจะบริการเก่งซาร่าก็โมโหเลยออกไปเลยไปไมเคิลก็เสียอารมณ์ตอนแรกก็จะยอมออกซาร่าก็พูดทิ้งท้ายว่าอีกทำตัวแบบนี้เรียกตัวเองว่าเป็นลูกผู้ชายได้ไงมันก็ไปจี้ใจดำอะไรไมเคิลก็ไม่รู้หาว่าเขาติ๋มเหรองั้นสอนเขาหน่อยดิว่าลูกผู้ชายต้องทำไงไมเคิลก็คั่งอยู่แป๊บหนึ่งทีนี้ก็เริ่มเพี้ยนไมเคิลก็พูดอยู่กับตัวเองว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ชายนะซาร่าก็ดูทรงและนี่เขามีปมเรื่องหำหรือเปล่าเนี่ยเธอก็บอกว่าเธอไม่บอกใครเรื่องนี้แน่ๆหมายความว่าไงที่ไม่บอกใครไม่บอกเรื่องอะไรจะไม่บอกคนอื่นเรื่องที่เขาหำไม่แข็งใช่ไหมแล้วในตอนนั้นก็เป็นตอนที่อันเวิร์ดเข้ามาที่ห้องของเจสซี่พอดีตอนแรกเขาเคาะเรียกก็ไม่มีใครตอบแต่ได้ยินเสียงตะกุกตะกักในห้องหรือว่ามีใครเป็นอะไรวะอันเวิร์ดเขาก็เลยพังประตูเข้ามาช่วยแต่เขาก็สู้ไมเคิลที่เป็นหน่วยพิเศษไม่ได้หรอกช่วงนั้นอันเวิร์ดเขายังติ๋มอยู่ดีที่ได้ซาร่ามาช่วยโป้งเดียวหลับเลยทีนี้ทั้งสองคนก็แจ้งความว่าไมเคิลเนี่ยบุกรุกเข้ามาในห้องเพื่อนของไมเคิลพอได้ยินคนแจ้งความสถานที่ก็ตกใจอันนั้นมันห้องตัวท็อปที่เพิ่งบอกไมเคิลไปไม่ใช่เหรอพอเพื่อนของไมเคิลมาดูก็ใช่เลยเพื่อนกูจริงด้วยไมเคิลนี่มึงหิวอะไรขนาดนี้เนี่ยเพื่อนแต่เพื่อนของไมเคิลก็ต้องทำเป็นเนียนก่อนว่าไม่รู้จักกันผู้ชายคนนี้บุกเข้ามาแล้วพยายามข่มขืนคุณใช่ไหมคุณสองคนเป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็มาพักที่นี่ถูกไหมถ้างั้นช่วยไปให้ปากคำที่สอนอก่อนระหว่างทางทั้งสองคนนี้ก็คืนดีกันเรียบร้อยแต่ว่าอยู่ทางตำรวจก็ลากอันเวิร์ดลงมาจากรถลากลงมาไม่พอกระทืบเขาอีกมึงก็ช่างกล้าจะแจ้งความจับเพื่อนกูทีนี้พวกของไมเคิลก็คิดแล้วถ้าพวกขี้ยาไปแจ้งความข้อกล่าวหาก็จะไม่มีผลอะไรเลยบังเอิญว่าพวกของไมเคิลก็มีของอยู่พอดีพวกเขาก็เลยจัดให้ซาร่าไปเข็มหนึ่งก่อนจะฉีดซาร่าก็พยายามบอกว่าเธอท้องอยู่แต่ไมเคิลมันฟังที่ไหนกดไปหมดขวดเลยแถมมันยังบอกว่าสุขสันต์วันอายันซึ่งวันที่อันเวดโดนก็เป็นวันคริสต์มาสพอดีเพื่อนก็ขยันสร้างเรื่องเหลือเกินไอตัวท็อปที่บอกมันผิดตัวไม่ใช่ตัวนี้แถมชาวบ้านก็กำลังขับรถผ่านมาทางนี้อีกไมเคิลเขาก็บอกกับเพื่อนว่าทำให้เรื่องทั้งหมดดูเหมือนเรื่องเพ้อเจ้อซะอย่างแรกโยนผู้หญิงทิ้งน้ำไปเลยถ้ามันเพ้อถึงผู้หญิงก็บอกคนอื่นได้ว่าไม่มี แล้วก็เอายาให้มันหน่อยนึงมันจะได้ดูเพ้อๆหน่อยพอมาถึงที่สอนอก็ซ้อมซะตำรวจก็ซ้อมจนอันเวิร์ดต้องยอมสารภาพผิดทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้ทำศาลก็มีคำสั่งตัดสินให้อันเวิร์ดติดคุกห้าปีข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครองแล้วก็จำหน่ายกลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบันต่อไมเคิลเขาก็รู้ว่าอันเวิร์ดมาแก้แค้นเรื่องนั้นแต่เขาขอระบายเรื่องปมในใจนิดนึงไอ้เรื่องหำไม่แข็งแล้วเป็นปมของเขาเนี่ยมันก็เป็นตั้งแต่ตอนที่เขาเด็กแล้วพ่อเขาขี้เมาก็ตีแม่ทุกวันส่วนแม่ก็สู้พ่อไม่ได้ก็เลยมาลงที่เขาแทนด่าเขามั่งตีเขามั่งบอกว่าผู้ชายก็เหมือนกันหมดตอนเด็กเขาก็เลยกลัวมากกลัวการเป็นผู้ชายมากพอยิ่งคิดยิ่งกลัวฝังลึกลงเรื่อยๆพอยิ่งเครียดมากความเครียดเสือกลงหำอีกทีนี้ก็กลายเป็นว่าเขาก็ไม่ใช่ผู้ชายจริงๆไปซะงั้นเข้าใจไหมเขาก็เลยกลัวคนอื่นจะรู้เรื่องเนี่ยเพราะงั้นเขาก็เลยเป็นตำรวจแล้วก็มีแฟนเหมือนคนปกติเลยเนียนขนาดนี้ใครจะรู้เรื่องหำเขาถูกไหมตั้งแต่แต่งงานมาก็ไม่เคยมีอะไรกับแฟนแฟนเขาก็โทษตัวเองคิดว่าเธอผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ไม่มีใครสงสัยอะไรเรื่องนี้เลยแต่คนที่รู้เรื่องเขาก็ดันเป็นซาร่าเขาคิดว่าซาร่าต้องเอาเรื่องของเขาไปบอกคนอื่นแน่ๆทีนี้ก็คงเข้าใจใช่ไหมว่าทำไมซาร่าถึงต้องตายวันนั้นเข้าใจก็เข้าใจหรอกแต่เหตุผลมึงน่าสงสารเหลือเกินแล้วก็ไม่ได้มีแค่ซาร่าคนเดียวนะที่โดนเจสซี่ก็เพิ่งโดนเขาจัดการไปเมื่อกี้นี่เองเกิดมาเขาก็ไม่เคยเข้าใจเลยว่าเซ็กคืออะไรแต่พอได้ลงมือกับเจสซี่ก็เข้าใจเลยว่ามันคืออะไรอันที่จริงสารวัตรเองเขาก็เป็นฆาตกรเองก็น่าจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้วเขาเองก็เป็นส่วนเองก็เป็นแต่เราสามคนมีเขาแค่คนเดียวมั้งที่รู้สึกมีความสุขกับเรื่องนี้ถ้าไม่เจอซาร่ากับเจสซี่เขาไม่มีความสุขขนาดนี้แน่นอนทนไม่ไหวและนั่งฟังแม่งแพร่มมาตั้งนานลูกน้องพอเห็นว่ามีเรื่องก็เข้าชาร์จทันทีส่วนทางด้านสารวัตรเองตอนนี้ก็หลอนยาอยู่ไม่รู้เป็นอะไรมายืนซ้อมยิงใหญ่เลยไมเคิลเขาก็เดินมาคุยกับสารวัตรเขาว่าเข้าใจสารวัตรและระบบน่าจะเอาคนแบบนี้ไม่อยู่ถ้าสารวัตรต้องการอะไรบอกเขาได้เลยถ้างั้นช่วยเคลียร์ตำรวจออกไปให้หมดหน่อยเดี๋ยวเขาพาไปจัดการเองเดี๋ยวจะทำให้มันเสียใจที่โทรมาหาเขาวันนี้วันคริสต์มาสด้วยพ่อหนุ่มกลับไปอยู่กับเมียที่บ้านดีกว่าไปไมเคิลก็ขอบคุณมากสุขสันต์วันอายันนะสารวัตรพอได้ยินประโยคนี้ทำไมพูดเหมือนกันเลยวะทีนี้เรื่องภาพวิดีโอเรื่องกล้องวงจรปิดทั้งหมดลูกน้องของไมเคิลก็ลบให้ทำเหมือนว่าอันเวิร์ดเขาไม่เคยมาที่นี่สารวัตรก็เริ่มนึกออกแล้วว่าเขาเคยเจออันเวิร์ดที่ไหนตอนที่ซาร่าโดนจับเป็นตัวประกันอันเวิร์ดเขาก็ยืนเจรจาอยู่นี่หว่าและผู้หญิงที่ชื่อซาร่าก็อยู่ในคลิปของลูกสาวเขาอีกสารวัตรก็ถามลูกน้องเขาว่าไอ้เรื่องสุขสันต์วันอายันนี่หมายถึงอะไรคนที่เป็นคาทอลิกเชื้อสายโปรตุเกสก็พูดคำเนี้ยมันก็เหมือนกับสุขสันต์วันคริสต์มาสนั่นแหละสารวัตรคนที่พูดบ่อยๆที่เคยได้ยินก็มีแค่ไมเคิลนะทีนี้ตามที่คุยกันไว้สารวัตรเขาก็จะพาอันเวิร์ดไปจัดการเองด้วยความคาใจเขาก็ถามอันเวิร์ดว่าทำไมต้องพูดว่าสุขสันต์วันอายันด้วยวะสารวัตรเขาก็ลากมาถามตรงสะพานตรงนี้ที่เดิมเลยเมื่อห้าปีก่อนเองโดนจับที่นี่ใช่ไหมนี่สารวัตรคิดว่าสารวัตรเป็นใครคิดว่ามีสิทธิ์ฆ่าคนเพราะว่าคนที่รักแค่คนเดียวหรือไงเขาจะทำแบบนั้นมั่งไม่ได้เหรอไอ้สี่คนนั้นมันพาครอบครัวของเขาไปเขาจะทำแบบสารวัตรมั่งไม่ได้เหรอสี่คนที่ว่าก็คือวิกเตอร์นิตินชาดาฟแล้วก็ไมเคิลและส่วนทางด้านไมเคิลตอนนี้ที่กลับมาที่บ้านเมียของเขาก็กำลังจะหนีไปอยู่กับผัวใหม่ไมเคิลก็รู้อยู่แล้วว่าเมียของเขาเนี่ยมีผัวใหม่น่าจะชื่อชาคุยกันมาหกเดือนแล้วใช่ไหมคลิปแต่ละคลิปที่ส่งให้กันนี่สุดทั้งนั้นเลยนะคิดว่าเรื่องแค่นี้เขาจะไม่รู้อ่ะทีนี้อยู่ๆไมเคิลเขาก็เพ้อขึ้นมา ชาใจเย็นตอนนี้ผัวเมียกำลังคุยกันอยู่เมียเขายังไงก็อยากอยู่กับเขาเพราะงั้นกลับไปเถอะชาขอร้องอย่าทำร้ายเขาเลยอย่าทำร้ายเมียของเขาเลยเทเรซ่ายืนดูอยู่ก็อึ้งนี่เล่นลงทุนขนาดนี้เลยเนี่ยเอาขวดฟาดหัวตัวเองเนี่ยนะนี่คุณจะตกใจอะไรนี่ก็แค่บทที่เขาจะบอกกับตำรวจชู้ของคุณพยายามบุกมาฆ่าเราสองคนทางด้านสารวัตรเขาก็ถามอันเวิร์ดต่อทำไมต้องโทรหาเขาก่อนที่จะลงมือเขาไม่เข้าใจเรื่องเนี่ยก็เขาไม่ได้อยากหนีไงแล้วคนที่จะมอบความยุติธรรมให้ได้ก็มีแค่สารวัตรคนเดียวสารวัตรน่าจะเข้าใจเนี่ยว่าการสูญเสียคนรักมันเป็นยังไงแล้วสารวัตรก็น่าจะรู้ว่าระบบไม่ได้มอบความยุติธรรมอะไรให้เราเลยถ้างั้นทำไมถึงมามอบตัวก่อนจะฆ่าไมเคิลน่ะถ้าเขาไม่มามอบตัวไมเคิลมันก็ไม่ได้กลับบ้านไงแต่ถ้าไมเคิลไม่ยอมกลับบ้านเขาจะแก้แค้นได้ไงแล้วใครจะฆ่าไมเคิลวะก็เองอยู่นี่ไม่ใช่เหรอซึ่งคนที่จัดการกับไมเคิลก็คือซาร่าในตอนที่ทั้งสองคนโดนตำรวจพาตัวไปเจซี่ก็แอบตามทั้งสองคนมาตลอดแล้วเธอก็เห็นคาตาเลยว่าซาร่าโดนโยนลงมาซาร่าไม่ตายก็จริงแต่ว่าลูกของเธอก็ไม่รอดและตอนที่อันเวิร์ดเขายังอยู่ในคุกเจซี่ก็เอากำไลข้อมือของซาร่าเนี่ยมาเยี่ยมเธอก็ไม่ได้พูดอะไรแต่รู้ทันทีว่าซาร่ายังไม่ตายตอนแรกที่อันเวิร์ดอยู่ในคุกเขาก็ยังติ่มๆอยู่โดนแกล้งมั่งโดนอะไรมั่งทีนี้เขาก็เริ่มฮึดสู้ไม่งั้นไม่รอดแน่และซาร่าเธอก็เป็นคนที่คอยจับตาดูไอ้สี่คนเนี่ยแล้วก็เป็นคนที่วางแผนคอยล้างแค้นทั้งหมดที่เหลือก็รอให้อันเวิร์ดออกมาแล้วก็ล้างแค้นด้วยกันและทุกเหตุการณ์ที่อันเวิร์ดลงมือก็มีซาร่าอยู่ตลอดเพราะงั้นคนที่จัดการไมเคิลก็คือซาร่าสารวัตรเขาก็เพิ่งรู้ว่าไมเคิลโดนไปแล้วไมเคิลโดนแล้วล่ะคืนนี้จบสักทีเนาะสารวัตรทางด้านเมียของไมเคิลที่รอดมาได้เธอก็ให้การว่าคนที่ฆ่าไมเคิลคือผู้ชายใส่ฮู้สีแดงสารวัตรเอาไงดีเนี่ยจะเขียนรายงานว่าไงเนี่ยไม่มีพยานไม่มีหลักฐานคดีก็จบไงและส่วนอันเวิร์ดกับซาร่าทั้งสองคนก็ได้เคลียร์ปมในชีวิตสักทีและหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ